เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ หรือว่าท่านที่เข้ามามีโอกาสได้รับชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่ บางครั้งหรือว่าหลายๆครั้งนะครับ เรามีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องมาโดยตลอดนะครับ เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ก็ด้วยประสบการณ์นะครับที่สะสมเหรียญสะสมธนบัตรมา ประมาณ เก้า ปีกว่านะครับ เดือนไปปลายปีนี่ก็น่าจะ สิบ ปีได้ละที่ทยอยสะสมมานะครับ มีทั้งเหรียญปกติโดยทั่วไปบ้างซื้อมาบ้างแต่ส่วนใหญ่จะซื้อนะครับ สมัยก่อนอีตอนที่เราเข้ารับชมคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ช่องนู้นช่องนี้ราคาหลักหมื่นหลักแสน พอเราไปเจอบางที่เขาขายอยู่พันสองพันอย่างเงี้ยโอ้ยรีบซื้อเลย ก็บางทีก็เป็นเหยื่อแต่ว่าทั้งหมดก็ได้ความรู้มานะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสองบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่ครูโด่งทำคลิปวิดีโอไปเมื่อประมาณสักสองวันสามวันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้มีการค้นพบเหรียญสองบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกแล้วนะครับ แล้วเหรียญนี้ครูโด่งเคยบอกนะครับ ใครมีเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยเก็บเอาไว้เยอะๆเนี่ยครูโด่งแนะนำนะครับ ให้ตรวจสอบให้ดี เพราะว่าบางครั้งมีหลายๆพศ ที่ไม่ใช่เป็นพศในการผลิตเนี่ยมีการเขาเรียกว่าปั๊มผิดเนื้อ ซึ่งอาจจะเกิดจากเขาเรียกว่าเวลาที่มีการผลิตเยอะๆนะครับ ก็มีโอกาสหลุดรอดออกมาได้ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสองบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นสีเงิน ตอนนี้มีการค้นพบค้นเจออีกหนึ่งปีนะครับ หลังจากเจอปีห้าเก้า ห้าสอง แล้วก็น่าจะห้าหกเนาะ ตอนนี้เจอปีห้าเจ็ดอีกแล้วที่เป็นสีเงิน นี่ครับผมคือข้อมูลครูโด่งก็เพิ่งเห็นเมื่อวันนี้นะครับ วันสองวันนี่แหละก็เลยนำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชม แต่ครูโด่งบอกนะครับ ถ้ามีใครเสนอขายเหรียญสองบาทสีเงิน ปีห้าเจ็ด ปีห้าเก้า ปีห้าสอง ปีห้าหก ที่มีการค้นเจอกันเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบให้ดีเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเหรียญ เอ็ม ที โอ นอกกลม เหรียญ เอ็ม ที โอ นอกกลมออกมาเยอะนะครับ วิธีการตรวจสอบนี่ครับผมเหรียญสองบาท สีทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะผลิตมาจากอลูมิเนียมบอน แล้วอลูมิเนียมบอน แม่เหล็ก ดูดไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผิดเนื้อ ผิดเนื้อ ก็คือถ้าเกิดเป็นปีห้าเจ็ดแล้วเป็นสีเงิน แม่เหล็กจะดูดติดนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของเหล็กนะครับ ไส้เหล็กชุบนิกเกิล ทำความเข้าใจกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะไปซื้อกับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเขาจะเสนอขายนะครับ ถ้าจะเสนอขายถ้าเกิดเป็น เนื้อ ทองเหลืองแบบเนี้ย ทองเหลืองแบบเนี้ย แม่เหล็กดูดไม่ติด ที่สำคัญก็คือดูนี่นะครับ นี่ดูกำแพง วัดสระเกศนะครับ ถ้าผลิตจากบล็อกที่เป็นพระเศียรใหญ่กำแพงต้องบางนะครับ ถ้าเป็นกำแพงหนานี่ไม่ใช่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขอเขาตรวจสอบขอบเหรียญ ขอบเหรียญนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาใช้การ ใช้ ผ่าเหรียญหรือว่าทำเหรียญบางๆนะครับ ใช้วัสดุที่เป็นเหล็กบางๆ เอาไปตีนะครับ ตีนอกกลมจริงๆครูโด่งทำได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่นิยมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อก็ต้องระวัง แต่คลิปนี้ที่นำมาบอกให้ เพราะว่ามีการค้นพบค้นเจอจริง สำหรับวันนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ